พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ สาม พร้อมด้วยพันเอกหญิงสุชาดาแจ่มสุวรรณนะคะ ประธานแม่บ้านสมาคมแม่บ้านขออภัยค่ะ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สาม เดินทางเป็นประธานในพิธีวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยมีพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน พร้อมทั้งกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอื่นๆ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทยค่ะ
วันอาสาฬหบูชาในปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยถือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นของพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมร่วมพิธีทำบุญตักบาตรฟังธรรมและเวียนเทียนตามวัดวาอารามต่างๆค่ะ
เนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาดังกล่าวนะคะ กองทัพภาคที่ สาม ได้จัดกิจกรรมเพื่อเปิดโอกาสให้กำลังพลและครอบครัวได้มีส่วนร่วมในพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และส่งเสริมให้ยึดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่าให้คงอยู่ต่อไปค่ะ